ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการสืบจากคลิปในช่วงที่สามนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าหากให้นึกถึงวิชาชีพหนึ่งที่ต้องใช้ความทุ่มเทและความเสียสละเป็นอย่างมากคุณผู้ชมนึกถึงวิชาชีพอะไรครับ วันนี้ทางรายการของเราขอนำเสนอวิชาชีพหนึ่งที่ต้องใช้ความทุ่มเทและความเสียสละในการดูแลผู้ป่วยอย่างไม่นึกรังเกียจ จนในยุคสมัยหนึ่งถูกยกย่องว่าเป็นนางฟ้าในชุดขาวเลยทีเดียวครับ แน่นอนครับว่าเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของพยาบาลกลุ่มหนึ่ง ที่พวกเธอนั้นไม่ได้ทำหน้าที่เฉพาะในเวลางานเท่านั้น เมื่อพวกเธอต้องไปประสบเหตุซึ่งหน้าพวกเธอก็ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ และเมื่อดูคลิปต่อไปนี้จบแล้วคุณผู้ชมคงจะเห็นด้วยครับว่าพวกเธอคือนางฟ้าในชุดขาวจริงๆ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นร้ายแรงถึงขั้นชีพจรของเขาหยุดเต้นไป แต่ในความโชคร้ายนั้นก็ยังมีความโชคดีที่มีทีมพยาบาลทีมหนึ่งได้มาประสบเหตุเข้าพอดี ในวิชาชีพพยาบาลนั้นมีการสอนให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินทุกอย่างในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้นพยาบาลทุกคนจะต้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดท่ามกลางความกดดัน แต่แล้วพยาบาลทีมนี้ที่ไม่ใช่แค่พยาบาลแต่มีระดับอาจารย์ร่วมอยู่ด้วยก็ได้ทำการสาธิตในเหตุการณ์จริงให้เราได้เห็นว่าความเป็นพยาบาลมืออาชีพนั้นเป็นอย่างไร
พอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยเห็นคนไข้แล้วค่ะเขาหน้าเขียวคล้ำแล้ว
จับตรงชีพจรข้อมือก็พบว่าไม่มีเช่นกัน
คือเขาไม่สามารถสื่อสารเป็นคำพูดได้แต่เขาพยักหน้า
ณตอนนั้นเนี่ยไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยมีแค่ความรู้ที่ได้สั่งสมจากวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณซอยพหลโยธิน สาม สนามเป้า เมื่อรถจักรยานยนต์ของน้องโก้วันชัยเกิดพุ่งเข้าชนท้ายรถเก๋งที่เขาบอกว่ามองไม่เห็น
อ้าปากไหวไหมคะ
จากที่ทำงานนะครับกลับก็ประมาณสามทุ่มครับกับเส้นพหลโยธินนะครับก็ตามปกติครับก็คือวันนั้นนะครับลงจากสะพานมาครับที่จะยูเทิร์นอ่ะมองไม่เห็นมันเป็นไรไม่รู้ครับมันวูบไปเลยครับชนเข้ากับท้ายรถเก๋งที่คนหนึ่งเขาแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเอง ไม่หายใจหัวใจไม่เต้น
ความรุนแรงของการชนนั้นทำให้น้องโก้บาดเจ็บหนักและถ้าไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีน้องโก้อาจต้องเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุก็เป็นได้ แต่เพราะความบังเอิญหรือโชคชะตาไม่มีใครสามารถบอกได้ที่ทำให้พยาบาลกลุ่มนี้ผ่านมาพบกับอุบัติเหตุนี้เข้าพอดี
คิวนะคะพี่ตอนนี้หายใจแล้วก็ชีพจรเต้นเร็วนะรู้ตัวแล้ว
เป็นวันเกิดคุณแม่เพื่อนก็ไปทานข้าวกันหลังจากส่งคุณแม่เสร็จแล้วก็ออกมาตรงเส้นถนนพหลโยธินซอยสามอะค่ะในระหว่างที่ยูเทิร์นเพื่อกลับรถมามายังโรงพยาบาลตำรวจอะค่ะคือมองจากกระจกข้างอะค่ะคือมองไปเห็นว่ามีรถเก๋งอะค่ะตบไฟฉุกเฉินอยู่ตรงที่ยูเทิร์นแล้วก็เลยคิดกับเพื่อนๆว่าเอองั้นเดี๋ยวพอยูเทิร์นเสร็จก็คือจอดรถแล้วก็ตบไฟแล้วก็จะลงมาดู
หายใจตอนนี้สะดวกอยู่ไหมแน่นหน้าอกหรือเปล่า
อ้าปากไหวไหมคะโอเคไม่เป็นไรแค่นี้ได้นะ
ผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ เพราะผู้ที่เห็นเหตุการณ์หลายคนบอกตรงกันว่าน้องโก้นั้นแน่นิ่งไปนานแล้ว
พวกเราแต่งตัวกันไพรเวทมากอะค่ะจนไม่มีใครเขาคิดว่าน่าจะเป็นพยาบาลก็เลยต้องต้องตะโกนบอกไปว่าเป็นพยาบาลนะเพื่อที่จะเข้าไปดูคนไข้อะค่ะพอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยเห็นคนไข้แล้วค่ะเขาหน้าเขียวคล้ำแล้วค่ะก็คิดว่าน่าจะมีในเรื่องของทางเดินหายใจอุดกั้นหรือเปล่า
คนไข้เนี่ยพบว่ามีฟันหักด้านหน้าค่ะก็เลยคิดว่าเขาอาจจะมีฟันหรือว่าเลือดอะไรเงี้ยตกลงไปหรือเปล่าก็เลยพยายามเปิดทางเดินหายใจด้วยการเปิดขากรรไกรขึ้นนะคะ
อันนี้อะไรคะ พี่อาสาเปล่า พี่มีกระเป๋ามา
ในตอนแรกที่ลงไปช่วยอุบัติเหตุนี้ก็ดูเหมือนจะไม่รุนแรงนักแต่สิ่งที่พยาบาลกลุ่มนี้ไม่รู้เลยก็คือในตอนนั้นชีพจรของน้องโก้หยุดเต้นไปแล้ว
สิ่งที่เราพบคือเราต้องเคลียร์พื้นที่พอเราเคลียร์พื้นที่ได้ผู้บาดเจ็บนะครับนอนหงายเพื่อนก็เข้าไปประกบอยู่ที่ชีพจรที่คอพอจับแล้วไม่มีผมเองอยู่ในส่วนของข้อมือผมก็จับตรงชีพจรข้อมือก็พบว่าไม่มีเช่นกัน แล้วเราก็ตัดสินใจกันว่าโอเคปั๊มพอเราปั๊มไปได้สักพักหนึ่งคนไข้ก็เอามือขึ้นมาปัดมันเป็นวินาทีชีวิตอะเราเลยเริ่มมั่นใจแล้วว่าโอเคคนผู้บาดเจ็บเนี่ยเริ่มปลอดภัยแล้ว
เขามีชีพจรอีกครั้งหนึ่งค่ะก็ดีใจที่ได้ช่วยเขาอะค่ะให้เขามีชีวิต
นอกจากจะช่วยเหลือด้านการกู้ชีพให้น้องโก้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง ทางพยาบาลกลุ่มนี้ยังทำหน้าที่ติดต่อผู้ปกครองของน้องโก้ เพื่อให้ทางบ้านสบายใจว่าน้องโก้นั้นมีอาการที่ปลอดภัยแล้ว ทั้งนี้ก็เพราะความเป็นมืออาชีพของพวกเขานั่นเอง
เราก็เลยเหลือบไปเห็นโทรศัพท์คนผู้ประสบเหตุอะค่ะเราเห็นว่าญาติเขาควรจะรับรู้เพราะว่าคิดว่าตอนนั้นน่ะคนเจ็บก็เจ็บหนักพอสมควรตอนนี้เนี่ยเราช่วยคนไข้แล้วเราก็แจ้งรถพยาบาลที่จะมารับแล้วแต่ไม่ทราบว่ารถพยาบาลเนี่ยจะนำส่งโรงพยาบาลไหนเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปอีกครั้ง
ในโลกโซเชียลเมื่อมีคนนำคลิปเหตุการณ์นี้มาโพสต์เกือบทุกคอมเมนต์ต่างก็จะยกย่องชื่นชม ในหน้าที่ความช่วยเหลือของเหล่าทีมแพทย์พยาบาล โดยความเห็นที่ดีที่สุดหรือ top comment ก็น่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่า ขอแสดงความยกย่องนับถือจากใจจริงครับนี่แหละเรียกว่าจรรยาบรรณของวิชาชีพบุคลากรสายอาชีพนี้ต้องมีหัวใจที่ช่วยเหลือเพื่อมนุษย์จริงๆครับไม่ใช่อยากเป็นเพราะมันมีเงินเดือนหรือรายได้ที่สูงเท่านั้นครับ
ในฐานะที่เราเป็นวิชาชีพพยาบาลนะคิดว่าลงไปดูเขาหน่อยดีกว่าค่ะ เพราะว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์คนเดียวทำทำอะไรไม่ได้มากแน่ๆค่ะ
อาจจะเป็นด้วยเพราะว่าเราถูกปลูกฝังตั้งแต่ตอนที่เป็นนักเรียนพยาบาลด้วยอะค่ะปลูกฝังให้ในเรื่องของการมีจิตอาสาการช่วยเหลือคน
เราไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรในการช่วยชีวิตเลยคือช่วยด้วยแบบความรู้ที่เรามีจริงๆถือว่าอาจจะไม่ถูกหลักทุกอย่างนะคะ
ที่เราตัดสินใจลงรถในครั้งแรกนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออมันส่งผลดีนะเป็นแบบมีทั้งภาพลบภาพบวกแต่พอเขาได้เห็นตรงนี้ครับว่าแม้นอกเครื่องแบบของชุดพยาบาลพวกเราก็ยังช่วยเหลือคนไข้
ต้องไฟ
ไฟฟันหักอ่ะ
เหมือนกับฟันหัก
ฟันหักเห็นฟันหน้าหัก
น่าจะน่าจะกระแทกตัวเพราะว่า
มีอะไรเนี่ยพระมงกุฎหรือราชพิธีก็ได้
ไม่อย่าเพิ่งขยับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ไหมได้ได้คอเขาไม่ได้มีปีกไม่มีปัญหาอันนี้เก็บเก็บเข้ากระเป๋า
ซ้ำมีคนคงซ้ำ
ไปจอดไปเจอ ซี พี อาร์ ให้คนไข้ขึ้นมา ฝากพื้นที่ห้างเองปี ไม่ต้องเช็คใหม่เหมือนมาแล้ว มาแล้วขอไฟฉายนิดนึงไฟฉายมาไหมอะ
เอารถเข้ามาก่อนต้อม
รถนะ มาแล้ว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 มิลลิแอคแล้วสามมิลลิแอคค่ะ สาม milli action to life แล้วตอนนี้
ผมรู้สึกดีใจครับคือ อยากจะขอบคุณพี่ๆเขาทุกคนเลยครับที่เขาไปช่วยผมในวันนั้นนะครับถ้าไม่ได้พวกพี่ๆเขาคง ไม่รู้ว่าผมจะเป็นยังไงนะครับ ครอบครัวคงจะเสียใจมากครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะเข้าไปขอบคุณด้วยตัวเองจริงๆครับ
หากไม่ใช่พยาบาลกลุ่มนี้ไปประสบเหตุพอดีน้องโก้ก็คงจะต้องเป็นอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องสูญเสียไปกับเหตุการณ์นี้นะครับทางรายการขอยกย่องและชื่นชมความเสียสละและความตั้งใจในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของพยาบาลทุกคนในเหตุการณ์นี้และขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทั่วประเทศที่คอยดูแลผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บอยู่